สวัสดีค่ะ สวัสดี FC หัวหน้าจร๊ย และก็เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้ก็อยู่ที่หลังบริษัทเหมือนเดิมค่ะ เรื่องแสงเคหากินนะคะ ทุกคนคะ วันนี้เราได้วิ่งดิน แต่ยังไม่เป็นงานสระนะ อันนี้เป็นงานที่ อันนี้ <laughs> เทรลเลอร์สตาร์ทไม่ติดอ๋อ เบาๆก็ไปจ้ะเบาๆก็ขยับได้ อันนี้ของลูกๆของเฮียเนตรไร้สังกัดดังซึ่งค่ะทุกคนค่ะเขียวฟ้า เหลืองครบทีมค่ะครบทีมเลยเข้าไป เข้าไปเนี่ยอันนี้ The Red ของเรานะคะอันนี้เขียวมิ้น แล้วอีกคันหนึ่งค่ะ นี่ The Yellow The Yellow ค่ะทุกคนค่ะ เราก็ ไทเบิ้ลอยู่นู่นอ๋ออันนี้ บริษัทค่ะ รถบริษัทก็กำลังเช็คเหมือนกัน โอ้หลายคันค่ะทุกคนเอ้ยอันนี้ก็ขนสูบซิ่งยังไม่ได้ลงเลย อันนี้วันนั้นนะที่เราสูบไม่เสร็จน่ะจนเมื่อวานได้ไปนะเนี่ยดูที่เนี่ยพี่เบิ้มถอดไอ้ตรงเนี้ยแหละออกไปนะแต่เจ๊พึ่งไม่รู้นะว่ามันคือชื่อว่าอะไรนะเนี่ยถอดไอ้เจ้านี่แหละออกไปเด้อ แล้วก็นู่นมันต้องอยู่ที่นู่นแหละ รถนี้เก็บไว้ขนสูบซิ่ง <laughs> หัวหน้ากลับหัวแล้วค่ะ อันนี้เขียว ติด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  ไปเราก็ชมหลายๆคัน โอ้ยเยอะแยะไปหมดไหนอะของนี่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 เนี่ย พี่เบิ้มถอดมานี่แหละทุกคนเนี่ย นี่ เนี่ยอันนี้แหละเนี่ยน่าจะไพ่ตัวนี้ไหมที่มันมีปัญหาเนาะทุกคนเนาะ ดูอะ หัวหน้าขับแรงไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเจ๊พึ่งก็ไม่รู้ด้วยหรอกว่ะ แต่หัวหน้าขับแรงหรือเปล่าเนาะ มันก็เลยรูดไปหมดเลยดูอ่ะซูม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 ให้ดูนี่ ดูสิอลังฉากขนาดนี้โอ้สูบซิ่งเอ้ยสูบซิ่ง อะไรที่ เจอมือหัวหน้าจร๊ยนี่อันตรายไปหมดเลยเนาะทุกคนเนาะว่าไหม ทุกคนก็เริ่มเป่ากรองกันแล้วค่ะ เริ่มเป่ากรองกันแล้ววันนี้เจ้าแมวยักษ์ออกงานจ้าทุกคนส่วนคุณปู่ก็ น่าจะเริ่มงานพรุ่งนี้หรือเปล่านะ น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้แหละที่คุณปู่จะต้องออกไปเที่ยวออกไปยืดเส้นยืดสายเนาะทุกคนอ่ะ ให้เขาทำหน้าที่ของเขาไปเราก็เดินเกะกะสวัสดี วันปีใหม่ ทำไมได้ขึ้นเขียวมีนล่ะ อามน้อยทำไมได้ขึ้นเขียวมีนล่ะ
เข้าเครื่อง
<laughs> ภาคบังคับเหรอ ฮะ อันนี้ภาคบังคับใช่ไหม
ใช่
โอ้ เอา โอ้ บังคับ เอาเลย เลยไปเลย อึ๊บ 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 เออ ได้ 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 เอา เดี๋ยวก็ไม่ได้ <laughs> เอ้ย
แต่ว่าได้แม่นมาก
อ๋อ ได้แม่นมาก อ่ะ
โอ้ ขอบคุณสีไหม
รถบริษัท
ตัวนี้มันที่แห้งเลยที่บ้านหลังนู้นแท้หัว
เฮ้ยจากนี้
ผมเหยียบทำจะไม่หัว หัวเก๋ง
โอ้ย
นี่แค่แต่
เอาเป่าไปเป่าไปแล้วจะได้ออกงานแล้วเราไป เพราะวันนี้โรงเรียนก็ปิด เราก็น่าจะวิ่งทางสะดวกอยู่ กระเทินใช่ไหมกระเทินแล้ว
โอ้ย
อย่าเด้อพี่
อย่าเด้อพี่
โอ้
โอ้เหรอ
พ่อแล้ว
เพราะมันเร็วด้วย
ผมมันเร็วด้วย
เร็วเหรอ
เร็ว
โอ้ มันเร็วเหรอ เอาเร็วก็เร็ว ทำไม เอออลังช่างขนาดนี้แหละ
ทำไมดิ
อ๋อ
โอ้ยคนเก่าเว้ยกินกันไหมวะ
เออคนเก่าขืนคันใหม่ คัน
ชื่อวะชื่อวะ
ป่าเย้ยค่ะทุกคนค่ะ เช็ดให้มันพ่อได้ถูกหวยด่าเด้อ โอ้เช้ามาก็ไม่รู้อะไรนะทุกคนนะมันดูวุ่นวายหีเยอะโอ้ยคนแก่ คนแก
มัน่ไปเลื่อมนะ
อ๋อมันบ่เลื่อมนี่
ต้องเอามันเลื่อมครับ
เออเออเออ ป่ารู้ที่เทยัง
อะไร
ป่ารู้ที่เทยัง
หัวแล้วอยู่เมืองไหนล่ะ
ต้องถามกีตาร์
เอาเมืองไหนล่ะ มันปวดพวกเฮ้ยตรงนั้นมันมี
มูส
ถ้ารู้แต่ของอ่ะ
เดี๋ยวถามกีตาร์มาให้ อ่ะ หัวหน้าก็ แบบไหนเนาะหัวหน้าเนี่ย เมื่อเช้าตาต้ามาแต่เช้านะทุกคนค่ะ เขามาล้าง เก๋งรถให้หัวหน้า เขาใช้เก๋งอะไรเนาะ <laughs> ล้างกระจกเช็ดออกให้ซะ นั่นน่ะ หลังฉางของเขาอยู่เขาบอกว่า คือเขาสงสารหัวหน้าหัวหน้าเจ็บขาไงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาแต่เช้า แล้ว ผมจะมาล้างรถให้หัวหน้าสักหน่อยนี่เขาว่านะเดี๋ยว เอ้ย เด็กฝึกงานคนนี้ ได้ใจหัวหน้าจร๊ยไปเต็มๆค่ะทุกคนค่ะบอกเลยเต็มร้อยเลย ขี้โคลนเต็มเลย อะไรป๋า
ไหนบอลจะเชือก
จ้า ไปละ ตาจรวยได้เอายามาไหมดอก โอเค เรียบร้อย คอยดู คอยดูตอนเดินลงมาได้ทุกคนเลย ขยะ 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 <laughs> เรเอลเนอะ ตาบอกว่าเรเอลเนอะ เรเอลคือล้มนะ
เพื่อเราขาเป๋เหมือนเดิมครับ ไปไล่จับอันปลาค่อใหญ่
ไล่จับปลาค่อใหญ่ ไปเย้ยบอกว่าไปไล่จับปลาค่อใหญ่
ปลาค่อใหญ่มันตำขา เวียงไปเวียงมา เวียงไปมาตำขาเลยครับ
ขาก็เลยหัก
กระดูกร้าวครับ
เออ
เพราะมันกระดูกเขมร นี่กระดูกร้าว
เอ๊ะ กระดูกร้าว โอเคค่ะ
ค่อใหญ่
ไป เดี๋ยวเราก็จะออก เดี๋ยวเราไป
เติมอีกครับ
เดี๋ยวเราไปดูบ่อกันเนาะทุกคนเนาะ ให้หัวหน้าเติมน้ำมันก่อน ให้เด็กๆ ทุกคนเป่ากรองสแตนบาย เตรียมรถให้พร้อมก่อนเนาะ ส่วนไปเย้ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าจะเหลือแค่เติมน้ำมันแหละทุกคนค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อย โอเคค่ะ เจ๊ผึ้งก็ขอจบคลิปไปในเช้านี้นะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นในคลิปถัดไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ รักและคิดถึง FC ของเจ๊ผึ้งทุกคนทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีในวันนี้ทั้งวันนะคะ สวัสดีค่ะ